ถึงนะครับต้นกระบากยักษ์เข้าเขตจังหวัดตากมาอำเภอแม่สอดเราก็เลี้ยวซ้ายมาตามถนนเพื่อนชมบรรยากาศท้องถนนเส้นทางหมายเลขสิบสองวันนี้ผมมากับ
ดีดีครับผมเฮ้ย
ลุย ตอนนี้มาถึงแล้วตลาดมูเซอร์ใหม่นะครับเดี๋ยวแวะดูบรรยากาศแป๊บหนึ่ง
มีอยู่ห้าการห้าสิบบาทเลย ขายถูกมากเลยป้าปลูกเองอ่ะ
เดี๋ยวเราไปต่อ
ผมว่าเนี่ยไปนอนนี่ดีกว่า
โอเคโอเคครับ
ไล่จากต๊อกปาน
อ๋อ ไปอีกค่ะ ทำไปน้ำตกค่ะ
ลานกางเต็นท์ไล่นะเตาะนะเตาะหรือนะเตะวะ ไล่นะเตาะเนินเก้าร้อยจัดไปครับเพื่อนนี่
ตามกันนี้ไปจุลุ่มจุลุ่มเที่ยวแล้วก็ตีมาจันจวดเลย
อ่าจุลุมจุลุม
เดี๋ยวผมไปก่อนนะตามผม
อันนี้นะฮะพื้นที่ลานกางเต็นท์แบบนี้ครับเพื่อนๆนี่เลย โอเค เรามาถูกละ จุลุมจุลุมเขาบอกจุลุมจุลุมคันหน้าเนี่ย <laughs> เหลือสองแค่นะโอ้โหมานี่เลย แค่นี้เสร็จเราแน่นอนเฮ้ยจุลุม <laughs> อ๋อหันท้ายเข้าหาแค่เลยฮะโอ้ยบรรยากาศกำลัง โรแมนติกคลาสสิก สวยไหมครับ สวย ดูดิโอ้โหเพื่อน ดูวิวครับดาวระยิบระยับเต็มท้องฟ้าเลย เรียกว่า ลานนับดาวก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆ Good morning friend อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับเพื่อนๆอากาศดีมากเลย อากาศบริสุทธิ์โอโซนยามเช้า ต้องบอกว่า สดชื่นจริงๆครับเพื่อนๆที่ลานกางเต็นท์ซ่อนอยู่ลานไหนก็เลือกดูได้เลยนะครับน้ำตกห้วยกระทิงเช็คอินครับเย้เชฟคูเบอรี่ ถุงละร้อย
ครึ่งโลร้อยเดียวพี่องุ่น
อ่ะแม่ค้าเอาอันเนี้ย
เท่าไหร่เอาเท่าไหร่
เนี่ยเอาแค่นี้พอ
โอเคมามาสามโลยังไม่ถึงเอาอีก
อ่ะแถมให้ด้วย
สามโลเหรอนี่เห็นไหมยังไม่ถึงอุ้ย
ยังไม่ถึงเลย
ยังยังยัง
อ่า
ยังมามา
องุ่นอะไรบ้างครับเนี่ย
องุ่นมีหลายตัวเลยจ้ะมีแม่มดมีไซรัสแล้วก็อันนี้คิมสันอันนี้องุ่นแดงและออสเตรเลียค่ะ
พี่เอาสุกไปด้วยไหม อันนี้กินได้ยัง
โอ้
ไลเม็ดออสเตรเลียพี่อร่อยอาชิมก่อน
หนูใส่ให้เลย
กรอบหวาน
ขายแม่ค้าได้ไหม
ลองได้ค่ะ
แถมแฮทได้ไหมเอาเอาแฮทไปลองได้ไหม แม่ค้าเอาแฮทลองได้ไหม
คนละไซส์แต่ว่าหนูขายร้อยเดียวแถมไปเลย
ครับขอบคุณครับ ถุงเท่าไหร่ถุงเนี้ย
ค่ะนี่ถุงละครึ่งกิโลสามร้อยค่ะ
สามร้อยเหรอ
ห่อเล็กหนึ่งร้อย
อ๋อห่อเล็กหนึ่งร้อย
เอาไปหกถุงห้าถุงสี่ร้อย
ครึ่งโลสามร้อย เอาแบบไหน ความเดิมต่อจาก อี พี ที่แล้วผมพาเพื่อนๆไปกางเต็นท์ชมวิวรับบรรยากาศโอโซนอันบริสุทธิ์ที่ลานกางเต็นท์เนินเก้าร้อยก็เป็นหนึ่งในบริเวณลานกางเต็นท์หลายๆจุดในบริเวณดอยมูเซอร์ส้มป่อย เพื่อนๆก็ย้อนกลับไปดูได้ใน อี พี แปดสิบสาม ที่ผ่านมาวิวทิวทัศน์สวยงามแถมบรรยากาศดีด้วยนะครับน่าสนใจเลยทีเดียว สำหรับใน อี พี นี้จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติตากสินมหาราช บรรยากาศในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ บรรยากาศก็คึกคักแน่นกันทุกลานเลยนะครับสำหรับไฮไลท์ที่นี่จุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งที่เพื่อนๆจะพลาดไม่ได้ ในช่วงท้ายคลิปนั้นผมจะพาเพื่อนๆเดินลงไปเส้นทางชมต้นกระบากใหญ่ ซึ่งเราจะเดินไปตามเส้นทางบนถนนลาดยาง จากศูนย์บริการนักท่องเที่ยว มีระยะทางประมาณ สองกิโลเมตรเศษๆหลังจากนั้นแล้วเราจึงเริ่มเดินลงไปตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ระยะทางก็ประมาณ สี่ร้อย เมตร ทางจะเป็นบันไดขั้นบันไดปูนเดินลงไปตามแนวทิวเขา ค่อนข้างจะชัน จะเป็นอย่างไรนั้นเพื่อนๆติดตามรับชมได้ในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะเดินไปชมต้นกระบากใหญ่เราแวะมาทักทายเจ้าหมีควายตัวนี้ก่อนนะครับ เจ้าหมีควายตัวนี้ชื่อว่าน้องธันวาหมีควายผู้อาภัพ ตอนนี้อุทยานแห่งชาติเขาเลี้ยงไว้นะครับ จนมีร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์ เราเริ่มเดินทางกันเลยนะครับเพื่อนๆ เส้นทางเริ่มแรกก็จะเป็นถนนลาดยางแบบนี้ ร่มบ้างร้อนบ้างนะครับ สลับกันไป เพราะว่าผมมาในช่วงบ่ายโมง แดดกำลังร้อนเลยทีเดียว ทางเดินบางช่วงก็จะมีเงาร่มไม้สลับซ้ายขวาก็เดินไปตามร่มไม้ครับ ก็บรรเทาร้อนไปได้ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ เพื่อนๆควรมาในช่วงเช้าสูดอากาศโอโซนอันบริสุทธิ์ หรือในช่วงเย็นก็ได้ แต่ว่าเพื่อนต้องกะเวลาในการเดินลงไปชมต้นกระบากด้วยนะครับ เพราะขึ้นลงระยะทางไม่ไกลแต่ใช้เวลามากพอสมควร ไม่นานเราก็เดินทางมาถึง
ต่อจากครั้งที่แล้ว มาต่อจากคลิปที่แล้ว เมื่อเช้าไม่ได้ไปเที่ยวน้ำตกผิดแผนนิดหน่อย
พลาดพลาด
ใช่ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูต้นกระบากใหญ่
อืมไป
เนี่ยเราจะเดินลงไปตรงเนี้ย ใช้ระยะทางประมาณ สี่ร้อย เมตร นิดเดียวจิบๆ เดี๋ยวไปดูกันเลย
อันนี้เราเราขากลับนะ แล้วเราแวะมาที่ที่ไหนอะอุทยานแห่งชาติ ตากสิน
มหาราช
มหาราช วันนี้ช่วงเทศกาลนะ นักท่องเที่ยวเยอะเลย ขาลงไม่เท่าไหร่นะเขาบอก แต่ผมเห็นหลายคนแล้วนะ พูดว่าขาลงนี่จะยากกว่าขาขึ้น ขาขึ้นนี่ค่อยๆเดินขึ้นมา แต่ขาลงนี่มันค่อนข้างจะต้องระมัดระวัง ต้องใช้แรงหน้าขาเป็นอย่างมาก ยาวไป ยาวไป เอ้ย ยางไป เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ขากลับ พามาทุบ
นี่ หนูเรียนอย่างนี้เลย
อะไร
มีชื่อวิทยาศาสตร์ มีอื่นชื่ออื่นวง นี่ประโยชน์
ช่วงเริ่มต้นแรงยังเยอะอยู่ เราเดินลงไปเรื่อยๆ ก็เดินสวนกับนักท่องเที่ยวที่เดินสวนทางกลับขึ้นมา แล้วก็นักท่องเที่ยวที่กำลังเดินลงไปเป็นระยะระยะ
เส้นทางค่อนข้างอันตรายนิดนึง ต้องเดินระวังระวัง
ผมเห็นบางท่านนะอายุเยอะแล้วก็ยังมาอยู่นะครับมาได้ครับค่อยๆเดินลงไปเรื่อยๆใช้เวลาก็ไม่เป็นไรครับ มาได้ก็มาเที่ยวกันนะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นเลยนะครับว่าในช่วงนี้นักท่องเที่ยวจะคึกคักแล้วก็ในระหว่างทางก็จะพูดคุยหยอกล้อเดินลงไปกันอย่างสนุกสนานก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับเพื่อนๆมาได้ก็เรียนเชิญเลยนะ หลักๆทางก็จะเป็นทางซิกแซกเดินลงไปชันๆแบบนี้ตลอดทางเลยนะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ครับ ยังไงยังไง
เขาเรียกว่ากิจกรรม cardio
cardio yes แต่ว่า cardio ไปห้าร้อยกินไปพันสอง ถึงแล้ว เอางี้ดีกว่า ขากลับขากลับ
รอดู
ใครจะ cardio มากกว่ากัน โอเคปะ
โอเค
เฮ้ยแต่ต้องดู heart rate ด้วย <laughs> เดี๋ยวน็อก เฮ้ยต้นไม้เป็นรู ไปไม่เหลือร้อยเมตร นี่ไงถึงแล้ว
นี่เหรอ
แล้วแล้ว เราก็
อืม
มาถึงทางแยก โอเค
ทางนี้ไปไหนนะ
ไปน้ำตก
ตก
อืม และแล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับผู้ร่วมเดินทางคุณดีดี้ของเราเนี่ยฮะพลังงานเริ่มลดลงอย่างเห็นชัดเจน ค่อยๆเดินแล้ว <laughs> เป็นไงครับ ตรงจุดนี้นะผมต้องขอบอกเลยว่าในช่วงฤดูฝนเนี่ยรับรองได้ว่าท่านจะต้องเสียเลือดแน่นอนเลยเพราะว่าทากชุมมากเลยนะครับบริเวณตรงจุดนี้ ก็โอเคนะไปเราไปดูกัน ถึงแล้วครับต้นกระบากยักษ์เย้ นี่คือต้นกระบากใหญ่ณอุทยานแห่งชาติตากสินมหาราชอายุเจ็ดร้อยปีแล้วนะครับนี่มีความสูงอยู่ที่ระดับห้าสิบเมตรเส้นรอบวงประมาณสิบหกเมตรจะต้องใช้คนโอบประมาณสิบหกคนต้นกระบากเขาก็จะอยู่ในวงเดียวกับต้นยางจึงไม่น่าแปลกใจที่เขาจะมีขนาดใหญ่ได้ขนาดนี้และที่สำคัญอยู่ในบริเวณป่าอนุรักษ์จึงสามารถเจริญเติบโตได้โดยไม่มีที่สิ้นสุด เป็นต้นกระบากที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่ค้นพบได้ในประเทศไทยในขณะนี้เลยนะครับเพื่อนๆลองชมความยิ่งใหญ่ของเขาดูนะครับ นี่เลยฮะ ใหญ่มากๆสุดยอด
ลูกแมงมุม
เดี๋ยวเราจะ พามาดูนะเส้นทางที่ เราเดินมาเมื่อ ปลายปี ผ่านเส้นทางแบบนี้มานะ แต่ว่ามาช่วงปลายท้ายๆหน้าฝนเนี่ย เส้นทางก็จะรกกว่านี้เยอะเลย เนี่ยฮะ เราเดินข้างล่างแบบนี้ เราชมความยิ่งใหญ่เรียบร้อยแล้วเราเดินลงมาชมตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เพื่อรับโอโซนหรือว่าสารเคมีในป่าบริเวณนี้สัก สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ สำหรับเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติหรือเส้นทางเดินเทรลผมได้เคยทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมไว้แล้วนะครับเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูใน อี พี ที่ เจ็ดสิบ รับรองได้ว่าสนุกเช่นเดียวกัน ภายในก็จะสดชื่นสะอาดสงบแบบนี้ ช่วงเวลาหลังจากนี้ผมคงต้องขอตัวไปดื่มด่ำซึมซับกับธรรมชาติก่อนครับ สดชื่นจริงๆเลยครับเพื่อนๆ มันอาจจะมีไข่พยาธิ มันใสแต่ว่ามันต้องกรอง จะมีไข่พยาธิอะไรพวกนี้ ดูด้วยนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงจะลาเพื่อนๆกันไปแล้วนะครับในตอนนี้นะครับก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับรับรองได้ว่ามันกว่านี้สนุกกว่านี้ ไม่พลาดกดติดตามคลิปพวกเรานะครับสนุกแน่นอนครับเพื่อนๆไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ